นี่เลยค่ะทุเรียนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะนี่ได้แบบว่าคููใหญ่แบบจุกๆเลยทุเรียนหนอนทองนะคะนี่อ่อยให้กล้องนี้ดูก่อนนะนี่เดี๋ยวก็มากินเลยอ,อ,อร่อยมากของตูวอ้อยผลไม้ทุกชนิด หอมอ่อนมเลยชอบมากกำลังดีเลยกรอบนอกนุ่มในแล้วไม่มีใครแย่งอ่อยกินด้วยนะเพราะว่าทั้งบ้านมีอ่อยชอบคนเดียว ตอนนี Fish, ้ไ <ifting> อ <laughs> ้อัดคลิปเนี่ยไม่จังพพชเนี่ยเพชเพชนี่ที่ออยไล่อยู่นี่กับเพชหม่ได้นี่ เผ็ดไม่ล er> ่าส nah, ุดเลยอ้อยเสือว่าอ้อยบริเล่ลงคลิปอียงที่มันผิดกฎเลยเห็นของว่าเจ้าเหรอเอาของข้าคือบอพานมากินอีกอันนึงกินแล้วแล้วก็ไปกินในแกงแฮดต้ไว้แกงเ็ ที่จริงอ่ะอาหารอย่างนึงสามารถไายได้หลายคลิปเนาะไทยในลักษณะที่แตกต่างกันตัวไอลืมเมื่อกี้ลืมไทยตะทุเลียนมันจะกินเมิดแล้วนะเผื่อซัมหนีนี่ เจอซ้ำหนี่แก <c oughs> นีน่ <c oughs> ขเขาก็ได้หลายคลิปแล้ว <c oughs> มันแซ่บมากเลยเพ <c oughs> ื่อนๆ <c oughs> อืม højde og det er en?